คืออย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยการที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปกติเรามีคณะกรรมการไตรภาคีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้แทนฝ่ายนายจ้างฝ่ายละ5ท่านนะฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างและผู้แทนรัฐบาลนะ
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยกรรมการชุดนี้ก็จะประชุมปกติประชุมกันทุกเดือนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะกำหนดทิศทางว่า ในปีต่อๆไปเนี่ยเราจะมีการขึ้นค่าแรงหรือไม่นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในประเทศไทยเรามาเนี่ยในที่ผ่านมาครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือปี 63ที่
อืม
<coughs> เรามีการขึ้นค่าแรง นะครับก็มีทั้งหมด10ช่วงอัตราต่ำสุดก็คือ313บาท
ค่ะ
สูงสุดก็คือ336บาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือฐานของเราใน2ปีที่ผ่านมา แล้วก็เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยปี6 64 65 64เนี่ยฮะก็เกิดวิกฤตโควิด
ค่ะ
กรรมการก็มี ข้อสรุปว่ายังไม่มีการขึ้น ตอนนี้พอมาถึงปี65เนี่ยตั้งแต่ปลายปี64ซึ่งผมประชุมมาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เราก็เห็นแล้วล่ะว่า65 66เนี่ยวิกฤตโควิดมันคงจะลดลงแล้วแหละเศรษฐกิจมันจะต้องเริ่มฟื้นตัว ดังนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็มีข้อยุติว่าปี66เนี่ย65เนี่ยควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนค่าแรงนะครับ
ค่ะ
แต่กระบวนการเหล่านี้เมื่อเรามีแนวความเห็นเนี่ยเราก็ทำไทม์ไลน์เอาไว้ว่า เราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาเนี่ยก็เป็นการเตรียมการประชุม เดือนมีนาเนี่ยเราได้มีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องหลักการวิธีการคิดคำนวณทั้งหลาย กับ คณะกรรมการค่าจ้างจังหวัด นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากอบรมให้ความรู้เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีการประชุมในเดือนมีนาที่ผ่านมาทั้งเดือนเนี่ย ทุกจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการประชุมหารือกันเบื้องต้นถึงแนวทางในการที่จะพิจารณานะครับ แล้วก็ในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นการเก็บข้อมูลรายได้รายจ่ายของจังหวัด นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคณะกรรมการไตรภาคีของจังหวัดเนี่ย สามารถที่จะประชุมได้ในช่วงเดือนมิถุนาของปีนี้ครับเรามีเกณฑ์อยู่นะครับ3ด้านใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของลูกจ้างเนี่ยก็พิจารณาถึงเรื่องความจำเป็นในการครองชีพของลูกจ้าง ในเรื่องอัตราค่าจ้างที่เขาควรจะต้องได้รับดัชนีค่าครองชีพอัตราเงินเฟ้ออันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทุกท่านได้พูดอยู่เยอะๆนะครับ
ค่ะ
มาตรฐานการครองชีพรวมทั้งราคาของสินค้า อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องที่เราเอามาใช้ในการคิดคำนวณนะครับ
ค่ะ
ในส่วนเช่นเดียวกันครับในส่วนของนายจ้างเองเราก็ดูด้านความสามารถในการจ่ายของนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิตความสามารถธุรกิจหรือแม้กระทั่งผลิตภาพแรงงาน ตัวเหล่านี้ก็มาเป็นตัวในการพิจารณา ส่วนในด้านของรัฐเองเนี่ยเราก็ดูในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็น GDP ของประเทศสภาพเศรษฐกิจสังคมครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลต่างๆในการที่จะเอามาใช้ในการพิจารณาครับ
อืม ค่ะ